ดอื่น เพื่อมาช่วยทำพิธีล้างคำสาป พวกเขารวมตัวกันในคืนหนึ่ง พร้อมกับสวดมนต์และโปรยน้ำมนต์ไปรอบๆพระพุทธรูป ในขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป พระพุทธรูปก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พระเนตรแดงก่ำและเสียงโหยหวนดังออกมาจากองค์พระ พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับองค์พระพยายามจะดิ้นรนขัดขืน และเมื่อพระสงฆ์สวดบทชำระล้างคำสาปถึงจุดสุดท้าย องค์พระก็ระเบิดออก เศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย เผยให้เห็นกองกระดูกจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ภายใน ชาวบ้านต่างยืนตัวสั่นด้วยความตกใจและสลดใจ หลังเหตุการณ์นั้น วัดแห่งนี้ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อีกเลย พระพุทธรูปองค์นั้นกลายเป็นตำนานที่คนรุ่นหลังเล่าขานกันต่อมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความโลภและการกระทำในทางที่ผิด จะนำพาหายนะมาสู่ทุกคน